อืม
เจ้าคุณแบบพลังไม่ตกเลยอ่ะ
เอา พอเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงแล้ว
พลังไม่ตกเลย
อืม
นี่เมียเงินผ่อน เพลงนี้เมียเงินผ่อน
อ่ะนำเลยพี่เจนเอาเลย
พอเขาจะร้องเพลงอันนู้นแล้ว
ใคร คุณปานูนะคะขอบคุณน้องรักยิ้มค่ะพี่นุ้ยนะคะน้องรักยิ้มพี่นุ้ย
คุณเหลาดำสวัสดีครับคุณเหลาดำนะ
รักยิ้มนะ FC ที่รักช่วยดัน500ไลค์นะคะ
ตอนนี้กำลังเมามากเลย
น้องรักยิ้มขอบพระคุณนะคะ
ดีจังค่ะ ชื่นใจ อย่างมีความสุข ค่ะ คุณก็มีความสุขนะคะ
คุณประวิทย์นะครับคุณประวิทย์สวัสดีครับพี่แดงนะกดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับคุณประวิทย์นะ
XD เสียงดังไปหรือเปล่าคะอ๋อในสวนยางนี่จะไม่ได้ยินนะคะจะไม่ดังออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าเราเคยทดลองแล้วนะคะ
คุณครัวคุณแต๋วนะสนุก สนุกมากเลยค่ะพี่แดงน้องเจ้าคุณ
เพราะว่าเคยมี
ก็เต็มที่อะไรนะ
พี่น้องยูทูบเบอร์ออกไปยืนฟังข้างนอกไม่ได้ยินนะคะ
สเต็ปนะครับเนาะอ๋อนี่
เพราะเราอยู่ในสวนยางนะคะ
นี่นะคุณประวิทย์นะครับเจ้าคุณ บอเต้นนะครับ
แม่
เจ้าคุณแม่บอเต้น
คุณพี่วิสา ขอบคุณนะคะเห็นไหมเนี่ย
นี่นะฮะแม
น้องไม่ได้ตื่นเต้นข้าม
รู้จักรู้จัก
่ ไม่ทันเมานะนี่
XD เสียงดังไปหรือเปล่า รักยิ้ม XD สวัสดีนะคะ
ทุกคนและมากดให้นะคะบ๊ายบายโอ้ ไปนานแล้วแหละ พอดีว่า น้องมัวแต่สนุกอยู่นะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
ร้องกับแม่
คุณสุกัญญานะครับมาให้กำลังใจกันนะครับคุณสุกัญญานะก็คุณประวิทย์นะครับ ก็มาให้กำลังใจกันนะครับเนาะนี่นะฮะ
แม้ว่า
ครัวคุณแต๋วเจ้าคุณกลับบ้านคงหิว นะครับเนาะ คงจะต้องไปกินข้าวใหม่นะครับเนาะดูแล้วนะ คุณประวิทย์นะครับลูกชายคุณบอบี้ มือ ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักนะครับ นี่นะ
แม่นี่คือตัวอะไร ตะขาบ นี่คือตะขาบโผล่ขึ้นมา
นี่นะคะก็
เพลง
รู้ต่อ
จบ
คแม
รู้ต่อ
ลงแล้วนะคะ
นะคะต่อไปเป็นเพลงคแมนะคะ
เจ้าอ่ะ
อืม
เอาบอ
มาฟังมาฟังนี่คือตะขาบ
ครับ
นี่นะครับ
น้องนี่เป็นสาวผู้ไทยจิตใจก็ดีแน่แท้
มานะครับนะนี่นะครับคุณปาวิทย์นะครับ
เจอผู้บ่าวเขาแม่วันได้รักแท้จึงได้จนมา
นะครับนี่
เรื่องคอยผู้ไทยสะพ้ายพ่อแม่พร้อมใจ ยาที่กรุงเทพกรุงไทยจากบ้านไปจึงได้พบ
ก็มาให้กำลังใจกันนะครับเยอะๆเลยนะครับ
หากได้รวมใจผู้บ่าวบ้านไกลคงสุขอุรา
คุณปราณีสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะหัวใจพลังบวกไปเลยค่ะอาจารย์ไปเลย
พ่อแม่ว่าไงเป็นลูกสะใภ้จะได้ไม่นาน
ฝากกดติดตามกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะ
ตกลงน้องก็จะพา
กระท่อมชมจันทร์นะครับ
คะ
พี่กลับบ้านมาเป็นเคยผู้ไท
นี่นะคะ วันพรุ่งนี้อาจารย์ก็เดินทางกลับไปอุบลแล้วนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ย
ห้องน้ำจ้ะ
อยากบอกว่ารักหมดใจ หากใครบ่ได้ดอกหนาเคยเห็นเต็มหูเต็มตาว่าพี่นั้นนะเคยมีคนอื่น น้องไม่เคยแค่บ่าวพ่อแม่เคยหนีแฟนมา ยามว่างและมีเวลา ว่าจะพาไปเที่ยวสุรินทร์ ผู้บ่าวกับเชิงกับสาวพะวงร่วมใจทวิน กลับบ้านผู้ไทยด้วยเหตุจูงใจรักแม่ยุพินที่นั้นก็คงโบยบินจากสุรินทร์เพื่อมาสร้าง
มานะครับเนาะให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ดัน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 นะครับ
ตาโดดตังเลย
น้องไม่เคยแคร์บ่าวพ่อแม่เคยหนีแฟนมา ยามว่างและมีเวลาว่าจะพาไปเที่ยวสุรินทร์ ผู้บ่าวกับเจิงกับสาวพะวงร่วมใจทวิน
นักร้องนักดนตรีหายไปไหนหมดเนาะพี่น้อง
กลับบ้านผู้ไทยด้วยเหตุจูงใจรักแม่ยุพิน
แป๊บนึงแล้ว
ที่นั้นก็คงโบยบินจากสุรินทร์เพื่อมาสร้าง
ขั้นรายการ
นี่นะครับเนาะ
เดี๋ยวชวนเที่ยวอีสานอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวจบเพลงนี้หมดเพลงสนุก เที่ยวอีสานอันนี้
นี่นะครับก็เข้ามาคุณประวิทย์นะครับคุณนุ้ยนะครับ ถ้าคุณหลับคงจะละเมอเต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คืนนี้อาจจะถีบแม่นะครับเนาะดูแล้วเนี่ยนี่ครับคุณเลิฟนะพี่แดงไม่ออกไปสเต็ป โอออกไม่ได้นะครับนะมีอ้วกนะครับงานเนี่ยนะครับ
ไปบ่ไปน้ำน้องบ่ ไปบ่ไปน้ำน้องบ่ ลูกละลอไปเที่ยวอีสานเป็นเมืองสำราญลืม
เต้นไม่ได้แล้วหลุดเลยเนี่ยตอนนี้
รีบมาน้องจะพาไปเที่ยวง่ายนิดเดียวจะเลือกเที่ยวตรงไหน ของฝากก็มีมากมายซื้อไปหลายๆของคุณภาพดี อีสานเป็นเมืองน่าเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวไดโนเสาร์ก็มี
ผมว่าแคทวิ่งได้ยัง
บุญบั้งไฟแข่งเรือหลาย
ก็
นี่
หมด
ที่
นะครับคุณ
ไปแล้วพี่
สงกรานต์ปีนี
เลิฟนะครับนะพี่แดงนะครับคุณเลิฟ
้มาเที่ยวพี่บอ ไปบอไปน้ำน้องบอ
แต่ว่าเขาจะไลฟ์สักชั่วโมงนึง
ไปบอไปน้ำน้องบอ
ก็ลง ไปแล้ว
ลูกละลอไปเที่ยวอีสานเป็นเมืองสำราญลืม
รอยนิสาสวัสดีครับนะ มีความสุขนะครับมาดานะครับขอบคุณครับนะ
เมือง แก้มองค์ทรงสาวเขาวงรอพี่เสมอ
ไม่ต้องอ้วน
ถ้ามาคงได้เจอเว้าไปสิเลอสาวเมืองผู้ไทยเว้าไปสิเลอสาวเมือง
นี่นะคุณ
ตามตุ้มตามฟ้อนหน่อยตุ้มตาม
ผู้ไทย ผู้ไทยและเขาวงของแท้
วมิตรานะครับนะ
ผู้ไทยและเขาวงของแท้ง่ายมาแต่แคว้นเดียนเบียนฟู
มลิสา
ประวัติศาสตร์ก็ประหลาดน่าดู
ชอบท่าเต้นของลุงมากนะครับ
ประวัติศาสตร์ก็ประหลาดน่าดูแคว้นเดียนเบียนฟูที่มาผู้ไทยแคว้นเดียนเบียนฟู ก็ตระกูลผู้ไทย
มีกำลังใจนะครับให้กับคุณบอดเต็นมวนพี่น้องสู้ๆนะครับร้องให้เพลงนะครับภาษาเรื่อยๆเนาะ
นี่นะครับเนาะก็ มาดูกันนะครับเนาะนี่นะครับคุณ
ฝั่งนู้นก็ลุงพลกำลังนะครับ
นี่นะ
หัวหน้าแดนเซอร์ใช่ไหมเนี่ย
หัวหน้าอะไรน่ะมาคุมเนี่ย คุมไม่อยู่แล้วเต้นเองเลยครับ
ครูเบี้ยว
เจ้า
เจ๊อ้วน
แล้ว
แม่
นะครับ
วันนี้
ครูแม่ครู
นี่
แก้มองค์ตรง
ไหนแม่ครูอ่ะ
เจ๊อ้วนก็มอบ
สาวเขาวงรอพี่เสมอ
หัวใจพลังบวกนะครับเนาะ